สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง จินดาชาแนล สำหรับวันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆมาทำสบู่เหลวอาบน้ำนะครับ จะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับ เรามาเริ่มพร้อมกันเลยครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับ ประกอบไปด้วยวันนี้ เปลือกมะนาวนะครับ อันนี้คือเปลือกมะนาว นี่ฮะเปลือกมะนาว ผมล้างแล้วก็แช่น้ำซาวข้าวเอาไว้นะครับ แล้วก็ หม้อ ในนี้ก็จะมีน้ำซาวข้าวนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปต้มกับน้ำซาวข้าวนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะใช้ ที่เรียกว่า เบสสบู่ที่เอามาทำเป็นสบู่ก้อนนะครับ แต่วันนี้ผมจะเอามาทำเป็นสบู่เหลวนะครับ จะทำแบบไหน ไปชมพร้อมกันเลยครับ ผมวางไว้ก่อน ลำดับแรกเนี่ยผมจะต้องเอา เปลือกมะนาวไปต้มก่อนนะครับ ผมล้างไว้แล้วนะครับ ผมล้างไว้แล้ว เดี๋ยวผมขยับ นะฮะ ลงหม้อ ผมล้างสะอาดแล้วนะครับ ผมแค่ เตรียมไว้ดูเฉยๆนะครับ โอเค หลังจากนี้เราก็เอาไปต้ม นะครับ ไปชมพร้อมกันเลยครับ หลังจากที่เอาเปลือกใส่หม้อแล้วก็ เอามาต้มนะครับ ต้มด้วยน้ำสาวข้าว ต้มไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเดือดแล้วก็ให้เปลือกมะนาวก็เปื่อย นะครับ พอต้มไปสักพัก น้ำเขาก็เริ่มเดือดพลัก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 แล้วครับน้องให้เดือดแบบนี้นะครับ เดือดไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ให้เปลือกมะนาวเปื่อยนะครับ ใช้เวลาจากนี้อีกประมาณสัก15 นาทีนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ อันนี้คือเบสสบู่นะครับ เป็นเบสสบู่ก้อนนะครับ อันนี้ผมจะทดลองทำด้วย เบสสบู่สัก2ก้อนนะครับ ระหว่างที่ รอน้ำต้มเปลือกมะนาวเปื่อยนะครับ เราก็เตรียมการรอไว้เลยนะครับ อันนี้ผมจะทดลองแค่2ก้อนก่อน นะครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ น่าจะได้ที่แล้ว หลังจากนี้เราก็เอาไปกรองเลยครับ ตอนนี้น้ำต้มเดือดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ต้องเอามา กรองเอาน้ำออก นะครับเราแรกกรองก่อนครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ กรองน้ำได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอขยับก่อน ที่ผมต้องกรองใส่อันนี้ เพราะว่าถังนี้มันทนความร้อนได้ นะฮะ แต่เวลาที่ผมจะกวนผมจะใช้ในภาชนะนี้จะได้มองเห็นนะครับภาชนะที่ผมใส่ เรียกว่า เบสสบู่นะครับที่เป็นสบู่ก้อนนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะเติมน้ำร้อนไปเลยนะครับต้องให้น้ำร้อนๆแบบนี้นะครับ ต้องให้น้ำร้อนๆแบบนี้เพราะว่าเบสสบู่เขาจะได้ละลายนะครับผมเทไปเลยครับ นี่ครับ หลังจากนั้นก็จะกวนไปเรื่อยๆให้เบสสบู่เขาละลายนะครับ นี่ฮะโอเคนะครับนี่ครับ ตอนนี้เบสสบู่เขาเริ่มละลายแล้วนะครับ นี่ครับเปลี่ยนสีแล้วนะครับ ผมแต่งกายสบายๆนะครับเพราะว่ามันจะได้กระชับเวลาทำงานนะครับ เนื่องจากทำงานอยู่กับ ความร้อนนะครับผมจะคนไปเรื่อยๆจนกระทั่งเบสสบู่เขาละลายหมดนะครับ นี่ครับโอ้โห นะฮะ เดี๋ยวไปเติมน้ำให้พ่อหน่อยหนึ่ง มันเข้มข้นมาก แค่นี้ก็พอไม่ต้อง นี่ฮะเข้มข้นมาก นะครับมันเข้มข้นมากละลายแล้วตอนนี้เบสสบู่ละลายแล้ว นะครับเขาก็จะมีฟอง หน่อยหนึ่งเพราะว่า ในเบสสบู่มันก็จะมีฟองอยู่แล้วนะครับ นิดนึงนะครับ นี่ครับง่ายๆง่ายๆนะครับ ทำง่ายๆแต่ได้คุณภาพนะครับ นี่ฮะ แค่นี้เราก็จะได้สบู่นะครับ ทีนี้ สีมันยัง ไม่สวยนะครับ ผมจะเติมสี ช่วยเขานิดนึงนะครับอันนี้เป็นสีอัญชันนะครับผมจะเติมไปนิดนึง ให้เขามีสีสันที่สวยงามนะครับนี่พอเติมสีเข้าไปก็จะเป็นสีดอกอัญชัน นะครับมันจะได้ มีสีสันที่น่าใช้ ขึ้นนะครับ นะฮะพอเติมแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็จะได้เป็นสบู่เหลวอาบน้ำแล้ว นะครับสูตรเข้มข้นเลย นะครับ เปลี่ยนจากสบู่ก้อนเป็นสบู่เหลวนะครับง่ายๆพี่น้องครับ นะครับนี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว รอแต่ว่าให้เขาเย็นตัวลงเดี๋ยวผมจะบรรจุลงภาชนะ นะครับเดี๋ยวผมจะบรรจุลงภาชนะ รอให้เขาเย็นตัวนิดนึงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมเตรียมภาชนะไว้2ใบ นะครับเดี๋ยวผมจะบรรจุใส่ภาชนะนี้เลย นะครับ มันยังอุ่นๆอยู่นะครับแต่พอได้นะครับ นะฮะ กรองใส่เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้น้ำมันอุ่นแล้วนะครับไม่ร้อนแล้วใส่ได้แล้ว นะครับ นี่ฮะ นี่ครับจะได้สีสันประมาณนี้ นะครับ ผมเติมให้หมดเลยดีกว่า เตรียมบรรจุขวดพร้อมใช้ นะครับ บรรจุขวดพร้อมใช้ นี่ครับเรียบร้อย เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ ประมาณนี้ นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้องทุกคนที่มารับชมให้กำลังใจนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ